มาเตรียมเนื้อปลานะคะ อันนี้เป็นเนื้อปลาที่บดแล้วนะคะ ก็คือใส่ทั้งหมดเลยนะคะ ถุงนี้400กรัมนะคะ ไข่2ฟองนะคะ น้ำปลา2ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่รสดีด้วยนิดนึงนะคะ ก็น้ำตาลนิดหน่อยค่ะ พริกไทย นิดหน่อยครับ แล้วก็พริกแกงนะคะ พริกแกงแดงนะ คืออุ้ยซื้อมาเป็นแบบนี้นะคะ พริกแกงแดงนี้ใส่เท่าตามที่ต้องการเลยนะคะหนูลองใส่แค่นี้ก่อน แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยจ้า เมื่อกี้แอบชิมนะคะ ยังไม่มีรสชาติ ก็เดี๋ยวใส่น้ำปลาไปอีกหน่อยหนึ่ง แล้วก็คลุกเคล้าจนกว่าจะเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ ไปฮะ นี่นะคะ พอเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว ผสมทุกอย่างเข้าเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ แล้วก็มาใส่ผักที่เราได้ซอยเอาไว้นะคะ ลงไปเลย ค่ะ พอกระทะเริ่มร้อนแล้ว เราก็ มาหยอด ทอดมันปลาของเราเลยนะคะ นี่เสร็จแล้วนะคะ ทอดมันปลาของเรา น่ากินเปล่า เมื่อกี้แอบชิมแล้วนะคะ อร่อยมาก สวัสดีค่ะ อุ้ยอ้ายนะคะ วันนี้อุ้ยมากินทอดมันปลานะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำจิ้มอาจาดนะคะ มาค่ะ เรามากินข้าวกันนะคะ กินข้าวด้วยกันนะคะ ครับ นี่ตามด้วยน้ำจิ้มอาจาดเลยนะจ๊ะ ขอบอกเลยนะว่าแซ่บ กินกับข้าว อร่อยมาก อร่อย ลองมากินกับข้าวดูนะ นะคะ อร่อย วันนี้ไม่ค่อยหิวข้าวนะคะ แต่พอดีที่บ้านอยากกินทอดมันปลานะคะ ก็เลยต้องทำ ก็เลยออกมาให้เพื่อนๆดูด้วย ทำให้ทุกคนดูด้วยนะคะ อร่อย น้ำจิ้มอาจาดนะคะ ทอดมันปลา ตามด้วยข้าวนิดหน่อย เสร็จแล้ว อิ่มแล้วนะคะ วันนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้อุ้ยด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย <laughs>